ถ้าใช้ถ่านมันจะหอม ใช้ถ่านถ่านย่างถ่านนะ มันจะหอม มันจะหอม
ถ้าเรามาเช้ากว่านี้เราจะต้องรับบัตรคิวแล้วนะครับเพราะว่า
ครับ
คนเยอะมาก
ขอบัตรคิวด้วยครับโทษนะครับ โอเคครับ คิวที่เจ็ดครับ ว่าไงครับ
วันหนึ่งพี่ขายได้กี่ไม้เหรอครับ
อ๋อ เฉลี่ยวันละ หนึ่งพันห้าร้อยไม้ครับผม ครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามากินไส้กรอกอีสานกันนะครับซึ่งเป็นไส้กรอกอีสานที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาเลยนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับ และนี่นะครับคือร้านไส้กรอกอีสานที่ผมไม่ได้พูดเวอร์เกินไปหรอกครับซึ่งปกติบางร้านก็อาจจะดูน่ากินแต่พอกินจริงๆแล้วบางทีก็จะรู้สึกเลี่ยนๆจนต้องหยุดกินแต่กับร้านนี้ผมต้องกินจนลืมนับไม้กันเลยทีเดียวครับ
ถ้าใช้ถ่านมันจะหอม อร่อยกว่าย่างไฟฟ้า
คุณยายก็ยังแนะเคล็ดลับในการย่างด้วยนะครับว่าย่างกับเตาถ่านมันจะหอมอร่อยกว่าครับ
ตูดแดงนี่คือเปรี้ยวครับ
เออพี่เขาหมายถึงตูดไม้สำหรับแบบเปรี้ยวนะครับ
ครับ
อ่าตอนแรกผมขออยากถามก่อนนะครับว่า
ครับ
มันมีแบบธรรมดากับเปรี้ยวแต่ผมอยากรู้ว่าเปรี้ยวนี่มันเปรี้ยวจากอะไรเหรอครับ
เปรี้ยวจากเรากระเทียมมาคลุกและทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันครับ แล้วทำให้รสชาติมันเปรี้ยว
อ๋อก็เลยเปรี้ยวนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น แบบว่าสิบแถมหนึ่งเหมือนที่กับฝรั่งไหมครับ
ใช่ครับ เหมือนครับ เหมือนกันครับโปรโมชั่นเดียวกัน
งั้นผมเอาสิบแถมหนึ่งครับเปรี้ยว
ครับ เป็นเปรี้ยวทั้งหมดหรือว่าธรรมดาด้วยครับ
เปรี้ยวทั้งหมดครับ
เปรี้ยวหมดนะครับ
พี่ครับ
ครับ
ขายมานานหรือยังเหรอครับ
เกือบสิบปีแล้วครับ
อ๋อเกือบสิบปี
สิบปี ครับ
ที่นี่นะครับก็สามารถหยิบผักฟรีได้นะครับก็จะมีกะหล่ำ มีพริกแล้วก็มีขิงนะครับผักเคียงพวกนี้แล้วก็หยิบได้เลยนะครับพี่เขาไม่หวง แต่ก็อย่าถึงขั้นเอาไปเผื่อทำกับข้าวที่บ้านนะครับ ผมสังเกตนะครับเตาย่างไม่เคยว่างเลยพอสุกได้ที่ก็ลงถาดขายชุดใหม่ก็ขึ้นเตาต่อทันทีไม่ต้องกลัวว่าจะได้ไส้กรอกเย็นๆชื่นๆเลยนะครับ
ถุงนี้ครับ เปรี้ยวล้วนสามไม้นะครับ ชำระเป็นเงินสดหรือโอนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูสลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห มีเสียงโอนเงินกับทอนเงินกันตลอดเวลาเลยนะคร
ครับ เบอร์ยี่สิบัห้าครับ
บ
อ๋อไม่เป็นไรครับบอกได้เลยครับ
ไม่แปลกใจเลยนะครับที่เขาขายได้วันละพันห้าร้อยไม้ โอ้ my god แผนกย่างก็ย่างไปครับร่างกายต้องพร้อมต้องกระฉับกระเฉงและต้องมีสมาธิด้วยนะครับไม่งั้นไส้กรอกจะไหม้ได้นะครับ หน้าร้านคนเยอะมากๆเลยนะครับ
เชิญเลยเอาอะไรดีครับ
ตอนนี้ ก็เลยต้องหลบมากินหลังกำแพงหน่อยนะครับ
ครับ
โอ้ย นี่เราฝันไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันช่างอร่อยฉ่ำเด้งขนาดนี้เนี่ย ไม่อยากกัดให้มันขาดเลยกลัวว่าจะต้องขาดจากความอร่อยนี้ไป นี่ขนาดกัดแบบเม้มๆแล้วนะเนี่ย ฮ่าถ้าไม้นี่หมดแล้ว ก็เหลือแค่สิบไม้เองอะสิ และนี่นะครับก็เป็นวันเสาร์ก่อนหน้าที่เราจะไปถ่ายนะครับ เขาก็ขายดีอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปถ่ายแล้วร้านเกณฑ์คนมาเป็นหน้าม้านะครับ ปกติพี่เขาก็ขายดีอย่างนี้ทุกตลาดที่พี่เขาไปขายอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะมีลูกค้าประจำของแต่ละตลาดที่เขาจะรู้ว่าวันไหนไปขายตลาดไหน ส่วนตลาดนี้ที่เรามาถ่ายก็คือ ถนนคนเดินยางเนิ้งหรือถนนคนเดินสารพีก็ได้ครับ แล้วแต่จะเรียก ส่วนล็อกของร้านนี้จะอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอสารพีพอดีเลยครับ วันพุธขายที่กับฝรั่ง วันพฤหัสและศุกร์ขายที่บิ๊กซีเอ็กตร้า ส่วนวันเสาร์ขายที่ถนนคนเดินสารพี หรือถนนคนเดินยางเนิ้ง แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ วันนี้ผมขอไปกินต่อก่อนนะครับ มาบอกลายแทงร้านอร่อยให้แล้ว ใครสะดวกไปตลาดไหนก็ไปตลาดนั้นเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย